ก็มาพบกันลาคืนนี้กับจูมัน มาฟังเสียงบรรยากาศในป่า ซึ่งนี่เคยเป็นเต บ้านร้างเป็นบ้านร้างมาก่อนมีคนอยู่มาก่อนในสมัยก่อนดู นานมาแล้วจูมันลงมา นี่แหละนี่ เปนี่เป ไฟอะไรไม่มีว่าที่ห้าไฟรักตักดวง แต่ไม่มีไฟอยู่ทำคลิปได้ก็ลำบากนี่จูมันใจเตียน ฟังเลยเสียงนี่มืดกำเลย ก็มีเสียงจิงรีดอะไรปะนั่นแหละ เอ้ย ก็จาก เจ้าเต๋เจ้าต่างซึ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่นี่ เพราะว่าโลกแก้วกาดปลอดภัยจาก จัด หลายทั้งหลายทั้งหมดทั้งเพ อย่าแต่ให้ เกิดสิ่งที่ไม่ดีกับ ลูกหลานคนนี้ เจ้าที่เจ้าต่างทั้งหมดทั้งหลายทั้งเลยปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานด้วย ในคืนนี้ ฟังแรกนะพี่น้องฟังเสียง แต่ว่าเสียดายว่าคือมันไม่มีไฟ นะไม่มีไฟที่มาตามแต่ยะอยู่บันนี้แหละดีมันเงียบดี ถ้าเราจ่ายไฟตามแจ้งหมดนะ คือมันไม่ปาน ตามความรู้สึกของคือมันว่ามันไม่ร้อย นี่เปร ป่าเปรกันคืนนี้ มาที่นอนนี้ ประหยัดไฟ เดี๋ยวไฟหมด คือมันนี่ไม่มีไฟส่องที่ชัดเจน เดี๋ยวก่อยหาซื้อสักอัน เก็บสะสมเบี้ยก่อน <laughs> ทีนี้เป็นบ้าน แต่เป็นที่บ้านเก่าก็แรกเมื่อก่อนดู นานมาแล้ว <laughs> ตกใจนึกว่าแสงอะไร อยู่ด้านหลัง แสงกล้อง เทียนมันสะท้อน มันใช้เทียน ไม่มีไฟปานโน ใช้เทียนตาม มาฟังนะ ฟังแลเสียงอย่างไร เดี๋ยวถ้าว่ามีเสียงอะไรแปลกๆ ก็เราได้ฟังนะ นี่เรามาอยู่เงียบๆ นะ โอเคนะ เดี๋ยวนอนเล่นๆ ไป นอนฟังเสียงก่อนไปไหนนะ บิสมิลลาห์ นอนสักพัก ฟังเสียงเงียบๆ เสียงเงียบ ก็เพื่อนๆ FC ของจูมัน พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ นะ มันเพื่อก็ช่วยสนับสนุนลุงด้วยหรือว่าน้าด้วย อายุก็มากแล้วแก่แล้วนี่ แต่ว่าก็จำเป็นมาทำ นี่ถือว่าทำงาน ก็ได้ ถ้ารู้ได้มีรายได้เหมือนกับเขากัน แต่ว่าก็ขอบคุณโบลูกโบหลานนะ ที่ช่วยในคลิปของจูมัน ขอบคุณมากๆ แต่ถ้าไม่มีโบ้เปื้อนๆ พี่น้อง โบ้ลูกโบ้หลาน กาสูหมันก็ไม่รู้ที่ทำไปได้เปลือ อ่านแบบนี้นะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณอีกครั้ง นี่ก็ดึกแล้ว สัก 2 ทุ่ม 3 ทุ่มประมาณ 3 ทุ่ม เสียงนก ก็เป็นเสียงนก นกร้องน่ากลัวอยู่นะ เสียงของมันน่ากลัวนก เสียงนก เงียบไปแล้ว เงียบไปแล้ว และคืนที่สูหมันเคยทำคลิปที่บ้านร้างหลังนั้นนั่นนะ มันเป็นพันนี้ แต่ได้ยินเสียงตอดไก่แล้วก็ได้ยินเสียงเคาะอะไรพันนี้ ไม่มีคนหรอกในนั้นนะ เพราะว่าเป็นบ้านปกติถ้ามีคนอยู่ก็มันมีแสงไฟบ้าง ที่ทำกับคงกับข้าวอยู่พรือก็ไม่มีแสงไฟนะ แต่ว่ามันไม่ได้เข้าไปในวันก่อนนั่นนะ คืนนั้นนั่นนะ เพราะว่ารั้วบ้านก็ รั้วก็ล็อกแจ ถึงเราไม่ได้ขออนุญาตเขาที ถ้าว่าได้ขออนุญาตเขาก่อน ได้เข้าไปข้างใน นี่สูหมันว่าอีขออนุญาตเขาแล้วก็อีเข้าไปนอนแลข้างในนั้น ต้องเข้าขออนุญาตเขาก่อน เสียงนก เสียงนก เสียงนี้เสียงนก บริเวณนี้ก็น่ากลัวอยู่นะ เป็นแต่ก็เล่นไสยศาสตร์เวทมนต์นานมาแล้ว รุ่นโป ก็จะมาแยก อะไรอะไรไม่อยากอีแรงกลางคืน ก็จะมาแยกบริเวณนี้ นะ รุ่นตัวใจก็รุ่นโป ก็จะมาแยกบริเวณนี้รุ่นป้าก็ นั่นแหละ ลมพัดลมพัด เฮ้ย ลมพัด เทียนที่ดับ แรงไม่ได้ พอแรงลมมาทันที เปนะ มันล่นลงมา ตกใจเลย ฮัลโหล ไปแล้ว ฮัลโหล เดิน เฮ้ย เสียงไก่ คือเอาเป็นว่าผมจะไม่นอนที่นี่นะ แต่เตรียม ข้าวของเก็บข้าวของก่อน เพราะทางเดินกลับนี่ลำบาก ถ้าว่าเกิดอะไรขึ้นก็ผมไม่จะเก็บ ของนี้จะไม่เก็บ โอเค เสียงดัง อยู่ต่อสักพัก ได้ยินเสียงไหม นกบ้างอะไรบ้าง เฮ้ย ทีนี้ก็น่ากลัวอยู่ ช่วงมันนั่งเลยสักพัก เสียงดังเหมือนแมว แต่ไม่มีแมวนะบริเวณนี้ ไม่มีแมวนะ สูหมันเดินกลับ ซึ่งระหว่างทางนี่ยังน่ากลัวเลย เฮ้ย แวบๆ กลางหลัง เหมือนคนมา ไป โอเค โอ้ย บัดโอเค เดินกลับ แต่ระหว่างทางมืดนิด เอ๊ะ เดี๋ยว มันดับเตียนนี่ ใส่ไฟส่อง ไฟส่องก็ไม่ค่อยแจ้งด้วย อยู่นานไม่ได้หรอกแต่วันนี้ แต่ถ้าคนเดียวนะ ลำบาก มันไม่ได้กลัวเรื่องไหนหรอก กลัวเรื่องว่าร่างกายของเรา ช่วงมันขี้มึนหัวเวียนหัวกลางคืนน่ะ มึนหัวเวียนหัวอะไรมันนั่นแหละ ซึ่งมาคนเดียวก็เป็นอันตรายด้วย แต่เรื่องอื่นนั้นไม่เปื่อยไรหรอก เรื่องร่างกายอย่างเดียวนะ โอเค ไป